โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปของ NEOGAMING สิบห้า นะครับ แล้วก็ผมก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับ ในแต่มันไม่ได้อยู่ใน Mobile นะครับ มันอยู่ใน พี ซี นะครับผม โอเคนะครับ เป็น Call of Duty Mobile แต่อยู่ใน พี ซี นะครับ ผมใช้โปรแกรม BlueStacks ในการเล่นนะครับ เพราะผมเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อ Call of Duty Modern Warfare นะครับ จริงๆก็มีแต่ผมจะไปเติม อาร์ โอ วี นะครับ โอเคก็ไปกันเลยนะครับ ไปเล่น multiplayer นะครับ ก็แล้วผมจะชอบเล่น sniper นะครับผม คือเอาทุกโหมดนั่นแหละ โอเค เริ่มเลย โอ้ย เริ่มแป๊บเดียว นี่จะพูดได้แล้วนะครับ ฝั่งเรานี้มีคน เอ่อ นี่มัน free for all นี่หว่า แสดงว่าผมต้องสู้กับคนเทพนะครับ เออ นะครับ จะมีคนเทพอยู่คนนึงก็เลเวลแปดสิบสองนะครับ อันนี้ผมเล่นในคอม ผมก็จะต้องเจอไอ้พวกที่เล่นในคอมเหมือนกันนะครับ ก็ผมไม่ได้ถือว่าไม่โกงนะครับ เพราะว่าแฟร์ๆนะ อยู่ในคอมเหมือนกันเลยนะ นะ มา อุ้ยไม่ตาย โอเค frame rate ก็สบายๆครับ เอาเปลี่ยน loadout ก่อน เปลี่ยน loadout ก่อน แบบนี้ใช้ snipe ไม่ได้ครับ loadout นี้เลย โอเคนะครับ โอเค เนี่ยโคตร lag เลยครับ เพราะมันมันทำได้แค่นี้ไง ใน ในเวอร์ชั่นแบบ ยังไง เวอร์ชัน mobile นะครับ มันสุดแค่หกสิบนะครับ คือผมคิดว่ามัน lag นะครับ มันต้องเกินร้อยถึงจะลื่นนะครับสำหรับผม มายิงไป double kill อ๋อไม่ double kill เข้าไป โอเค โอเค อันนี้คือผมจะยิงได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าผมเอา perk เก็บกระสุนมาครับ perk รูปนกนั่นแหละครับ perk นกอะ่ะ โอเค เจอตัวหนึ่งละ แต่ในนี้น่าจะมีอยู่นะ น่ะ ตรงเนี้ย ไปเสือกซะหน่อย โอเค แล้วเอาเอาตัวนี้ต่อเลย อ่ะ ย่องเข้าไป ย่องไปด้านหลัง เนี่ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น โง่จริงๆเลยนะครับผม มา ไอตัวนี้ ตาย อุ้ย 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 โอเคครับ ก็ฆ่าเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งแล้ว คือแซงคนเลเวลแปดสิบแล้วครับเมื่อกี้ คือผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ Call of Duty นะครับ คือมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็เล่นในคอมแล้วแต่ แต่ก่อนนี้เล่นในมือถือนะครับ แต่ผมจะไม่อัดในมือถือเพราะว่าโทรศัพท์ผมกากนะครับ แต่คอมผมแรง ผมเลยอัดในคอม แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก ใครมาดิดปะ
ติดไฟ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 โอ้ยติดไฟติดไฟเลยเป็นโกไลเดอร์เลยเนี่ย
เอามึงอยากอยู่ด้วยกันมึงก็ไปเฮียเข้ามาทำไมกูอัดคลิปอยู่
<laughs> อย่ามาอย่ามาตีตัวดราม่าเลย
กูอัดคลิปอยู่อย่าเสือกไอ้เหี้ย
อาแม่นเรา <laughs>
กูจะไม่สนับสนุนช่องมึง
ใช่แล้วกูก็จะป่วนมึงด้วย
โอเคนะครับก็ฆ่าไปสิบหกตัวแล้วจะครบยี่สิบตัวแล้วครับผม
โง่ไง
เอาเฮลิคอปเตอร์มาก่อน
โง่ไงเฮีย โง่ไงเฮีย
โอเคครบยี่สิบตัวแล้วนะครับ
โง่ไง
แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคนี่คือโหมด Demolition นะครับโหมดยึดฐานนะครับผม ยึดพื้นที่นะครับไม่ใช่ยึดฐาน คือมันเอาไปแล้วสองพื้นที่สองอันน่ะอันนี้ไฟไม่เอาเดี๋ยวติดไฟ อุ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ความรักความเมตตา
โนสโคปครับ โอเค วางระเบิดเลย วางวางวางอันนี้ไม่ใช่ demolition นะนี่วางระเบิดนะ วางแล้วเว้ยโอเค วางระเบิดแล้วตอนนี้นะครับ อุ้ยสามสิบรอคนมากู้ระเบิดแล้วก็ยิงสอยทิ้งไปเลย เนี่ยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับมาก็สอยทิ้งไปเลย นะครับ นะดูดิ นี่จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว มาไหมเนี่ย โอ้ โอ้บึ้มบึ้มบึ้ม บึ้ม บึ้มจริงๆนะครับทีนี้ นี่ไง นี่ไง มาเกือบไม่ทันเวลานะครับผม โอเคนะครับไม่เปลี่ยนโหลดเอานะอันนี้ดีแล้วนะครับสไนเนี่ย เป้าหมายเรามีระเบิดเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามีระเบิดนะ เนี่ยระเบิดอยู่ไหนอ๋อ เนี่ยเนี่ยระเบิดอยู่นู่นเพื่อนเรามีระเบิดคุ้มกันเพื่อน โอเคเพื่อนเรากวาดไปหมดแล้ว อ่ะต้องไปวางจุด A นะครับเดี๋ยวผมช่วยคุณคุ้มกันคุ้มกันให้ นะเนี่ยยิงไม่ตายด้วยครับ ให้เพื่อนยิงอ่าโอเคดีมาก ดีมาก เอาตายโอเค โอเคผมมีระเบิดอยู่กับตัว คือฝั่งเราเป็นฝั่งที่วางระเบิดนะ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย จุด B ผมเล็งไว้แล้ว นะครับ เพื่อน เพื่อนช่วยด้วย เฮ้ยเรากำลังวางอยู่นะเพื่อน โอเคระเบิดถูกวางแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอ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 คนเจอคนเจอคน เอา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 ไงเอาไง เอาไง เอาเอาเอาไง เอาเอาไงเอาไง โอเคนะครับ เนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอ้าวผมฆ่ามันก่อนเหรอ โอเคนะครับ อุ้ยผมฆ่ามันก่อนเมื่อกี้ นะครับผม อันนี้ผมต้องกันละ อ่าผมอยู่ A แล้วกัน ผมเลือกที่จะอยู่จุด A นะครับ มันจะมาวางแล้ว แต่เพื่อนไป B หมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรก็อยู่คนเดียวไปนะฮะ อยู่คนเดียวได้ไม่ว่าไม่ ไม่เป็นไรอยู่คนเดียว อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคนะครับฆ่าได้นะ อ้าวชนะแล้วโอเค ผมชนะแล้ว อ๋อคือมันจะสลับใช่ไหม มันจะสลับนะครับ อุ้ย อุ้ย เสมอว่ะ ไม่เสมอละ ไม่เสมอแล้วเราสามมันหนึ่งนะครับ คือยังไงก็ชนะ ครับไม่กลัวอยู่แล้ว ยังไงเราก็ชนะนะครับนะคอยเล็งตอดมันไป โอเคตายเลย โอ้ยชิวๆอ่ะ แบบมันฆ่าเยอะไง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา
อ่าโอเค แม่งตัวแดงมาเลยเฮีย โทโอ้ย โอ้ย สวยแล้ว สไน อุ้ย สไนรุ่นเดียวกับผมด้วย อ้าว เอามาดิครับ อุ้ย ชิบหาย หัวแตก อุ้ย อุ้ย รอ รออยู่นะ รออยู่นะ อีแก่ มาดิ เก็บพวกลูกกระจอกนะฮะ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืน
อุ้ย อุ้ย ผมฆ่าคนเลเวลสูงได้อะ ทำไงดีอะ อุ้ย อยากหลบนะครับ อยากหลบเองนะครับ หลบถึงไม่มีใครรู้ว่าเราหลบอยู่ไหนนะครับ แต่บางคนก็อาจจะรู้ว่าเราหลบอยู่ไหนก็ได้นะครับ ก็ควรเปลี่ยนที่แอบบ้างนะครับ เนี่ย สีชุดมันโดดเด่นนะครับ ไอชุดแดงครับ คือมันสวยงามนะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะแก่การใช้งานนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่นู่น มันอยู่นู่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว แดงมันแต่ไกลเลยนะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ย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  มันวิ่งไป วิ่งผ่านไปเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นู่น อยู่นู่น นี่ไง เป็นไง เป็นไง เลเวลหกสิบเก้า วี เอส ร้อยยี่สิบเก้า อ่ะ ต่างกันสองเท่าเลย
何？
อุ้ย เฮ้ย อะไรวะ แม่งโคตรแรงเลยเฮีย ยิงกูทีเดียวตาย ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ แต่ว่าเขาน่าจะมีประสบการณ์เยอะกว่าผม คือเลเวลนี้ก็คือประสบการณ์นั่นแหละครับ ประสบการณ์นะฮะ เนี่ยมันปล่อย ยู เอ วี มาทำไงอ่ะ อุ้ยโดนเพื่อนเราไม่โดน ไม่โดนเรา อ่ะ เอาคืนนะครับทีนี้ สไนผมเฉียบขาดอยู่แล้วนะครับ ทุกเกมนะครับ เกมนี้สามารถยิงทะลุกำแพงได้นะครับผม อัดตัวไป ไม่เน้นหัวยิงทีเดียวตายอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปปล่อยเฮลิคอปเตอร์นะครับ ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ ตาย ตายกันให้หมด ตาย ตายกันให้หมด ตายกันให้หมด เป็นไงโดนเฮลิคอปเตอร์ผมยิงไปเป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ อุ้ยหลบใต้ตึกเหรอ อย่าคิดว่าจะรอด อีโทโมกิ อย่าทำผมเลย ผมกลัวแล้ว โอเค รู้ตำแหน่งมันแล้ว ไอเลเซอร์สีเขียวนี่ของมันนะครับ อ้าว เฮลิคอปเตอร์ อย่าจาก อย่าจากฉันไป เดี๋ยวผมเอาคืนมันนะครับ มันจะกลายเป็นสงครามเทียบสไนกันแล้วนะครับ ชิบหายแล้ว อ่ะ เอาขวาน ขวาน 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 ขว้างไป โดนไหม ไม่โดน มันอยู่ที่อื่นแล้วดิ ขึ้นไปชาร์จมันเลย ขึ้นไปล้วงมันเลย ไม่อยู่ ไปแล้ว มันไปแล้ว มันไม่อยู่แล้ว คือใครที่เขาเป็น sniper เขาก็ต้อง อืม ผมว่าผมไปล้วงมันดีกว่า อุ้ย อุ้ย โทโมกิ อย่าทำแบบนี้เลย อย่าทำแบบนี้เลย แบบนี้เลย อุ้ย เอาอีกแล้ว อุ้ย อะไรวะ เอาอีกแล้ว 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 ไม่น่าเลย ไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวเจอ อยู่ไหน มานี่ ไม่ใช่วะ ผิดตัว เดี๋ยวมันอาละวาดแล้วครับ เอา เอส เอ็ม จี มาอาละวาดนะครับ ไม่ใช่ ผิดตัวอีกแล้ว เขาไม่เล่นสไนแล้วครับ เขาเล่น เอส เอ็ม จี กัน ตัวนี้แน่เลยใช่ไหม นี่นะครับ ว่าแล้ว ต้องเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับ โอเค ผมรู้แล้วว่ามันอยู่ไหนนะครับ แต่มันไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า หรือว่าตายไปแล้ว อยู่ไหน นี่ไง ชัตดาวน์ เป็นไงล่ะครับ คิดว่าเลเวลเยอะ เราคิดว่าจะทำอะไรผมได้งั้นเหรอ มาไปล้วงมันนะ ถ้ามันใช้สไนก็ไปล้วงมันเลยนะครับ คือผมติดไอ้คำนี้มากคำว่าล้วงเนี่ย มันใช้ในเกม อาร์ โอ วี นะครับ ตาย ตาย เฮ้ย ไม่ใช่โทโมกิเหรอ ผมแค้นมาครับ ผมจะออกล่ามันแล้ว อุ้ย ตัวนี้ใช่ไหมน่ะ ไอ้นี่ อ้าว ชนะแล้วเหรอ อุ้ย เฮ้ย หนึ่งสกอร์เอง หนึ่งสกอร์ โอ้โห หนึ่งสกอร์ หนึ่งสกอร์ครับ หนึ่งสกอร์ แทบไม่รอดแล้วครับ เจอเทพเข้าไป มา ไป โอเค อ่ะ แล้วมาต่อที่หุ่นยนต์นะครับ มา เรียกตรงนี้แล้วกัน Orbital Pod มันจะตกลงมาจากฟ้าครับ เปิดใช้งาน มาตอนนี้ผมเป็นหุ่นยนต์แล้วครับ หุ่นยนต์ที่ไม่สามารถกระโดดได้นะครับ ยังไง ยังไง โคตรชอบเสียงเพลงนะครับ อย่างมันนะครับ โอ้ย หุ่นยนต์บึ้มเลย ไม่เป็นไร มีอีกอัน กลัวอะไรอ่ะ เออ มีอีกอันเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตกลงมาจากฟ้า มา <laughs> เป็นไง ใช้ต่อเนื่องเลยนะครับผม มา ไปไหน เก็บป้ายด้วยนะ อ๋อ ระเบิดมือ เป็นหุ่นยนต์ที่แบบเดินช้ามาก แต่ยิงอย่างแรงนะครับ โอเคชนะแล้ว ชนะในร่างของหุ่นยนต์นะครับ มาเสร็จนี้เลยนะครับ ฆ่าแล้วก็เก็บนะครับ เนี่ยปืนสำหรับล้วงโดยเฉพาะเลยนะครับ ล้วงพวก sniper นะครับผม คือแบบเข้าไปข้างๆแล้วก็ล้วง คือมันจะซูมดูใช่ไหม มันจะซูมดูใช่ไหม sniper แต่บางคนเขาก็ซูมแบบ ซูมแบบเนี้ย แล้วก็ออกนะครับ เพื่ออะไรครับ คุณจะไม่สังเกตศัตรูเลยเหรอ คือเนี้ย อันนี้ อันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ แต่ผมแค่ถามเฉยๆนะครับ ใครที่มีความรู้ก็บอกผมด้วยนะครับ ว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นนะครับ ทำไมไม่ซูม คือ เว- เวลาแบบในชีวิตจริงนะครับ เขาก็จะต้องซูมดูก่อนใช่ไหม เพื่อสังเกตการณ์นะครับ แล้วก็ยิง ใช่ไหม คือแบบบางคนเขาก็อย่างเงี้ย น่ะ ยิงอย่างเงี้ย ซูมเข้าไปแล้วก็ยิง แล้วก็รีบออกจากกล้องทันทีนะครับ โอเค โอเค ไหล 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 อุ้ยยิงไม่ถึง ยิงไม่ถึง ทำไงดี เอาอีกแล้ว เนี่ย ไอ้ killer drone ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มาเอาปืนระเบิดมาใช้ อุ้ย อุ้ย หลัง เอ้า โอ้ ตายเลย ไม่น่าเลยตานี้ คือผมไม่ถนัดแมปมากกว่านะครับ แต่บางทีมันก็ดูรู้สึกคล้ายๆไซเบอร์พังเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าผมจินตนาการไปเองหรือเปล่า เฮ้ย ลูกซองเหรอ ลูกซองเหรอ อุ้ย เอช จี สี่สิบ ไม่ใช่ลูกซอง อะไรวะ โอ้ยนี่มันป้อมปืนนี่หว่าเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคแต่ยังไงก็ทีมเราก็น่าจะชนะนะครับ โอเค เรียกเฮลิคอปเตอร์มา เดี๋ยวหมั่นไส้ อุ้ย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 ไม่ไม่นะไม่นะอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม ผมไม่ได้ทำอะไรให้คุณนะแต่ผมจะทำอะไรให้คุณก็อ่า เอามันเอาเฮลิคอปเตอร์มาก่อนผมอะ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้จะโดนป้อมปืน โอ้ยอะไรวะยิงไม่โดนเลย เนี่ยผมค่อนข้างเข้าตาจนนะครับ เนี่ย แม่งปล่อยโดนต่อหน้ากูเลย อ่าเฮลิคอปเตอร์ยังอยู่เหรออ่ะ มาตาผมบ้าง อ้าว defeat ไม่ได้ดูรอบข้างด้วยนี่ไง หัวแตก ใจเย็นครับพี่ ไม่ทัน ยิงวืดนะครับ อุ้ยอุ้ยไม่โดน โอเคโดนเรียบร้อยตาย ตาย เซนไดโฟมเชนไดโฟมฆ่าแมลงสาบ ตาย โอเคยิงไป ปั้งหัวแตกตาย อีกตัวหนึ่ง อุ้ย อาโดนแขนตาย หัวแตก คือเกมมือถือนะครับผมเป็นคนที่ชอบเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ พวก พับจี อะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมเล่นในมือถือนะครับ จริงๆผมก็อยากเล่นในมือถือแหละ ในมือถือผมก็มีนะครับ แต่ผมไม่อยากเล่นเพราะว่ามัน แต่ผมไม่เล่นเพราะว่ามันไอเนี่ยเวลาอัดคลิปอะ ผมต่อไมค์กับมือถือไม่ได้ แล้วมันก็แหลกนะครับ แหลกมากๆ ผมปรับกราฟิกสุดไม่ได้นะครับ เพราะว่าสำหรับผม กราฟิกคือทุกอย่างนะครับ ผมชอบปรับกราฟิกเยอะๆนะครับ ดังนั้นผมก็เล่นในคอมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเล่นในมือถือเดี๋ยวสู้ใครไม่ได้นะครับ เล่นในคอมดีกว่านะครับ ผมถนัดคอม